เดินทางมาที่ทุ่งกุลาครับเขตทุ่งกุลาอำเภอเกษตรวิสัย นะครับ บ้านโพนเงินนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของอาจารย์ซอเกษตรวิสัยครับ มื้อนี้เฮาก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ เบิ่งทงไฮทงหน้าครับพี่น้องสุดลูกหูลูกตาครับผม เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศในบ้าน นะครับมื้อนี้สิมากินปลาได้พี่น้อง นะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับเดินทางมาฮอดบ้านโพนเงินครับ อ่าอำเภอเกษตรวิสัย ดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ฮ้องไห้นะครับผมเดินทางมาฮอดแล้วครับบ้านเกิดเมืองนอนของอาจารย์
ปลา
ซอเกษตรวิสัย
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อ่า สิเอาปลาเนาะหรือพอแล้วก็สิอันกลางม่องนี่ล่ะ
เออ อ่าอีพอ
เอ อนี่เอาปลาให้ลูกสู้ลูกกิน
อีพอแล้วสิกลางมอง นี่แหละครับคือ
เอายกขึ้นไหมน่ะ
ผู้ปิดทองหลังพระ
ยกขึ้นเลย ยกขึ้น
นะครับผู้ปิดทองหลังพระนะครับเฮ็ดผลงานเพลงแล้วก็ศิลปินดังมาหลายคนแล้วนะครับเนาะ
ยกขึ้นยกขึ้น
จากไปปากกาของอาจารย์ซอเกษตรวิสัยเอ้ามื้อนี้เขาบ่เว้าเรื่องเพลงกัน
อ่า
มื้อนี้เขาสิมาเว้าเรื่องปลา
ผมมันคือของ
เดี๋ยวพาก็ค่อยเฮ็ดออก
แต่ว่าเดี๋ยวอีพอเราสิเฮ็ดเบิ่งผมก็สิเบิ่งนะครับรูปแบบในเรื่องของการกางมองนี่นะครับมันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ
ว่าอะไร
โอ้ยเถียงหน้าน้อยก็มี
อะไร จังที่
ยางได้เนาะบัดนี้
ยางไปเลย
เอายางเลยครับพี่น้อง
อ่า
คอย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างนะครับผม
ฮะ
คอยปลดอย่าเฝ้ายางเร็ว
เออ
พอได้คอยปลดให้มันฟองมองไหน
มันของมันข้ามหมดเลยปลดออกเนาะพ่อเนาะ
เออไปยาง
อีพอเราอายุเจ็ดสิบแล้วเด้ครับแต่ว่าเราแข็งแรงอยู่พี่น้อง
เจ็ดสิบแปดครับเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดครับพี่น้องเจ็ดสิบแปดบ่แม่นเจ็ดสิบบ่ซื่อ
เจ็ดสิบแปดปี
เออ
สงสัยเรากินสมุนไพรตาพญาทิพย์
เนียนครับแข็งแรง
<laughs> อ่า
ว่าธรรมดาหรอกพ่อเป็นหัวหมอลำมันม้วน
เออ เป็นฮอดหมอลำมวนเด้ก็โอ้ยลูกชายก็เป็น
ม้วนซื้อนัวแล้วก็ อ่า
อาจารย์เขียนเพลงเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวครับวิธีกางมองนะครับโอ้ยผมว่ามันกางนก
ของบ่ของบ่มันของบ่
เดินไปเดิน
เออเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เดินไป
อาจารย์ซ้อเราก็เลยเอิ้นมากินปลาซะเด้เพราะว่าโดนๆได้มาบ้านเทีย
เดินไปรอไปเรื่อยๆเลยพูนไปพุ่นละ
อ่ามากินปลา
พอพูดบ่
อ่ะ
พุทธาเลยไปเลย
สุดสาเลยเอาระวังเด้อครับเด้อ อ่ะ
ถอดรองเท้าออกเนี่ย เดือไปใส่รองเท้าถอดออก
มันจะบ่เหยียบอันน้ำเด้อล่ะ
ยางตีเป่าไหมเอ
มันมืนเนาะ
อืม
อยางตีเป่ามันจังสิบ่มืน
เออเอาไปนะครับพี่น้องครับ
ไปเดินไป
ไอ้พอแล้วก็เป็นคนไล่ด่างเอาอาจารย์ก็ไป ผมก็สิไปน้ำเพื่อกันเด้อืม
ไปเดินไป
ย่างไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งผลงานการแสดงนะครับ
เออเดินไปพุ่นละ
เบิ่งผลงานกันนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮากับแบบนี้นะครับอีพอแล้วก็ ปล่อยปลาไว้บุ้ยผู้ใดมากินจักเทียแล้วว่า
ตะวันออก
อืม
ไปเลย มุมเดินออก
ฮะโอเคเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง
เดินออก ไปเลย ไป
ไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
เออเดินไปเดินไป
เออเอา มาเบิ่งกันครับ
เออเลี้ยวไป ไปบ้างลูกหัน เอาออกจากมุมนี้
พ่ออันนี้อันนี้เขาไปได้บ่นี่พ่อนี่
เออเอามองออกจากมุมนี้ดึงไปโอ้ตายนะ
อ่าเห็นแล้ว
แจ้ไปเลยนะบัดนี้บ่ต้องใส่แม่สาวยาก เออแจ้ไป
เอานี่นะครับผม
เออลากไปเลยนะบัดนี้
บรรยากาศครับ
เออ
ศิลปะ การหาปลา
มา
มาเยี่ยมยามถามข่าวครับกินข้าวกินน้ำบ้านอาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยพุ่นเขากำลังยางอยู่ทางพุ่นพี่น้องพุ่น
เอาแหมาถือครับวันนี้
บ้านนี่กลางมองไว้แล้วกลางดังไว้แล้วพุ่นเสาเหียลงเลยครับพี่น้องวันนี้เนาะสานี่ก็ประมาณห้วยเป็นไรพุ่นเด้นี่สาใหญ่เติบ
สู้กันกินบ่หรอก
เออได้คือเก่าครับเหมือนเดิม แต่เต้นนี่ก็เล่นต่ำตึกๆแล้วบุ้ยด่างห่างนะครับกันติดนี่คือบัก โลขึ้นนะครับนี่นี่ด่างนี่ บุ้ย อัศจรรย์ เดี๋ยวถ่ายเหียก่อนพี่น้องเนาะโอเคครับผมครับ เอาละครับพี่น้องมาถึงตอน พอพญาสิวานเห ตะกี้เป็นพระเอกนะครับ
แตกบ่เนาะเนาะ
เอาพ่อจวดรวด
เอาสามสองหนึ่งไป
บุ้ยอีพ่อก็ของแท้แท้นี่
โอ้ยหักบ่กูบาดนี่
ได้บ่ล่ะพ่อ
โอ้ปะโอ้ยเอา
ได้บ่ล่ะ
บ่บาดนี่เอ้า
บ่ลงได้ยืนบ่สนอก
โอ้ยลงมาน้ำเหียเลยเหรอ
แตกหลายก็ แตกหลายก็ตัวไปดอก
เอ้ยตายตายตาย
อืมขังไว้คักมันบ่ได้กินมันสิไปใส่
เอ้ยลงน้ำเหียเลย
โอ้มันติดอยู่วะ
ติดติดติด
ติดอยู่มั้ง
บ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยวติดแล้วติดแล้ว
ฮะ
ติดแล้วโอ้ย
โอ้ติดแล้ว เอา ติดอยู่บ่ติดอยู่ เอาแนวมาใส่เอาแนวมาใส่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้มันได้มาทุกคนไม่ได้มาทุกคนได้ไหม
โอ้ยี่สบ
ให้มันได้มาทุกคนให้มันได้มาทุกคนพี่น้องป้องเกียบโอ้ยไปซ้ำ ของบ่คัก
โอ้ย ตัวมันอยู่นี่น่ะ
เอาแนวใส่แนวใส่
เห็นมันอยู่เห็นตัวมันอยู่ไหม เออ มันสิหนีไปได้ไงวะ ยี่สบล้านน่ะ บ่สั่งกัน บ่สั่งกันนิ่นไงแต่เพี้ยนไงมันมีแต่ปลายไงเด้
นั่นบ่
เอา
อุ้มเอาแต่แม่นุ่ม
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ โอ้โอ้
แต่ได้ลงไปลอยอยู่พุ่นนั่น
โอ้โอ้โอ้มีอันไปซ้ำ
โอ้ย
ดังมาพี่ไม่ได้ยักลงไปน้ำ
ไปไปอีหลีไปอีหลี
วันนั้น พี่ดึงดังมาพี่
โมเมนดึงดังนะพ่อไปล่ะ
ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่
โอ้ยโจไปน้ำจังซั่นมันก็สิได้วัดด
โมเมี นคือกันที่ควายนั่นเอาอยู่